วันนี้เราอยู่วัดหนองเขินนะครับ นี่คือ เจ้าของโพสต์ที่ผมอ่านแล้วขำมาก พี่แก้วค่ารักนะคะเนี่ยตกใจเลย <laughs> ใครมาบอกรักเราอ่ะทำไมถึงมานี่ ย้อนอีกที
ทำไมถึงมาล่ะคะ
มันมีเหตุการณ์อะไรที่ ต้องมาทำแบบนี้อะไรเงี้ย
อ๋อพอดีว่าเคยไปฟังอาจารย์ไพศาลนะคะ
อาจารย์ภาษานี่หลายคนแล้วที่มาเนี่ย
เหรอคะเออใช่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราแบบทำความสะอาดพระหรือซ่อมแซมบำรุงพระอะชาติต่อไปเราจะมีมือที่ละเอียดอ่อน
อืม อืม
ก็คนที่เล่าให้ฟังอะค่ะชาติที่แล้วว่าเขาเป็นโจเอ้ยเขาเป็นคนจรจัดไปอาศัยอยู่ที่วัดใช่ไหม
อืม
แล้วเขาก็มาทำความสะอาดพระอย่างเงี้ยแหละค่ะอีกชาติต่อมาเขาก็มาเกิดเป็นคุณหมอที่มีฝีมือทางด้านการผ่าตัดอันนี้คุณหมอเขามาเล่าให้ฟังเองเลยนะคะ
อืมเป็นคลิปหรือเป็นอะไรเป็นคลิปวิดีโอ
อืม เป็นใน YouTube เลยค่ะใน YouTube เลยแล้วก็มีเพื่อนที่ตอนนั้นที่ชาติที่แล้วที่เคยเป็นโจรอ่ะมี7
อ๋อ
คนแต่อีก3 คนอ่ะโดนคนชาวบ้านอ่ะตีตาย
อืม
แล้วที่เกิดมาใหม่ก็คือเป็นหมอหมดเลยแล้ว
ก็เลย
อีกชาติหนึ่งก็คือเกิดมาเจอกันเป็นเพื่อนกันเป็นอาจารย์หมอหมดเลย
เพราะเขามาทำความสะอาดพระแค่เนี้ยในนั้นหรือว่า
ชาติที่แล้วที่เป็นโจรน่ะนะคะ
อ่า
แล้วก็มีเหตุให้แบบ เหมือนมารู้อดีตชาติของตัวเอง ค่ะ
อืม
เรื่องยาวค่ะเรื่องยาว
แล้วปุ๊บพอเราได้ฟังสมมติฟังจบปุ๊บ
เออพอเราได้ฟังจบเราก็หาเลยว่าที่ไหนอะมันมีบ้างแล้วเราก็ไปหาตามโบสถ์ที่วัด แค่ขึ้นไปที่โบสถ์วัดหรือว่าแค่ไปกราบพระพุทธรูปในโบสถ์ก็ยากมากแล้วเพราะบางวัดเขาก็ไม่ได้เปิดให้เราขึ้นอะเนาะแล้วก็เราเป็นผู้หญิงด้วยยากมากเลยที่เราจะแบบมานั่งทำความสะอาดหรือว่า
อืม อืม
เข้าไปในโบสถ์เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคยลองแล้ว
เคยลองแล้ว
อืม
<laughs> แค่เอาจากการไปวางก็ยังยากเลยอ่ะก็ยังต้องให้พระทำแทนเลยอ่ะเออแล้วเราต้อง
อืม เขาห้ามผู้หญิงขึ้นอ่า
ใช่ค่ะห้ามผู้หญิงขึ้นค่ะด้วยเพศด้วยอะไรด้วยค่ะ แล้วก็หาไปหามาก็เลยมาเจอเพจนี้
อืม
แล้วก็อยู่แถวบ้านด้วยค่ะแต่ว่าวันที่มาก็วันที่แบบจะมาวันแรกอ่ะก็จะมีอุปสรรคเลยก็คือว่าต้องดูแลหลาน
อืม
ก็จะติด
<laughs> น้องระดาน้องระดา
ใช่น้องระดาค่ะก็จะติดว่าถ้าเกิดว่าหลานไม่มาด้วยอ่ะก็จะมาไม่ได้เพราะว่าน้องมีเรียน
อืม
ก็เลยตอนเช้าก็เลยคุยกับหลานว่าจะมาไหมถ้าเกิดว่าจะมาก็ห้ามอดเรียนว่ายน้ำสุดแล้วหลานก็มาด้วย
อืม อืม
ค่ะก็เลยได้มีโอกาสได้มาแล้วครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองแล้วที่รักมา มันอยู่แถวใกล้ๆบ้านเลยค่ะพี่
คือหาการทำแบบนี้มานานแล้ว
ใช่
แล้ววันนั้นโอ้ยวันนั้นได้มา จะทำเยอะเลยนะ ได้ทำในพระประธานในโบสถ์ได้ทำทั้งในวิ่หาร
ใช่ ใช
ได้ทำทั้งในศาลา
อืมใช่ค่ะ
หลับสบายไหม
ก็หลับสบายค่ะ
หรือว่าหลับปกติ
ปกติ ก็สบายอยู่แล้วเป็นปกติมันไม่ได้
อืม
ค่ะ
วันนี้ก็เลยมาทำอีกรอบหนึ่ง
ถ้ามีโอกาสก็จะมาทำเรื่อยๆเลยค่ะ
ต้องพาหลานมาด้วยดิ
หลานติดเรียนค่ะพี่ <laughs> เสาร์อาทิตย์
เดี๋ยวปิดเทอมปิดเทอม
ได้ค่ะ
อืม
เสร็จแล้ว
โอเคเดี๋ยวให้
ข้างแล้วก็เสร็จแล้วแต่ข้างแฟรงกี้มันเสร็จยัง
ทางนี้ทางนี้ยังเช็ดชื้นๆอยู่เดี๋ยวเช็ดแห้ง ตรงนี้เช็ดสะอาดแล้ว นี่ผ้าแห้ง
ค่ะ
แล้วเราทำอธิษฐานอะไรไหมหรือไม่ได้คิดอะไร
ปล่อยจอยเลยค่ะ ไม่ได้คิดอะไรเลย
ดีมากดีมากเพราะจริงๆแล้วทำบุญต้องไม่หวัง
ใช่ค่ะ
บุญ ถึงจะบริสุทธิ์
ค่ะ ที่พี่เคยถามเราว่าเออแบบปาทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออ ให้ทำอะไรก็ได้เลยอะให้ถูพื้นกวาด
อืม
ทำอะไรได้หมดถ้าเกิดว่าวันนั้นแบบไม่ได้ว่างมาซ่อมพระจริงๆก็ให้ทำอะไรก็ได้หมดเลยค่ะ
อืม เพราะปกติไม่ได้ทำอยู่แล้วหรือว่าทำ
ใช่ไม่ได้เข้าวัดเลย
จริงป่ะ
ใช่เพิ่งมาเข้าวัด ไม่กี่เดือนนี้เองค่ะ
เพราะฟังอาจารย์ไพศาลถึงคิดจะเข้าวัดหรือว่า
ด้วยแล้วก็ อาจารย์ไพศาลพูดด้วยก็คิดจะเข้าวัดแต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะ ต้องทำบ่อยก็แค่ว่าเออเป็นพิธีขัดเป็นพิธีชาติหน้าเราได้เกิดมาแล้วแค่ครั้งเดียวพอ
อืม <laughs>
<laughs> แค่นั้นแล้วทีนี้ไปดูดวง
อืมอ่า
ไปดูดวงแล้วหมอดูบอกว่าเนี่ยดวงไม่ค่อยดีนะคือเป็นอาจารย์ที่เคารพมาก
เออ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  อืม
แล้วหมอดูบอกว่าเนี่ยดวงไม่ค่อยดีนะเพราะว่าเคยไปสักลายมือมาแต่ว่ามันเป็นสักน้ำมันแล้วเขาก็รู้เขาก็เห็นได้ยังไงไม่รู้หนูเราก็ไม่ได้บอกเขานะเขาเนี่ยพอสักน้ำมันอะมันไม่ดีนะมันทำให้ชีวิตเราอะบิดเบือนให้ไปเอาน้ำมนต์ที่วัดเก้าวัด
อ่า อืม โอ้โห
ก็เลยต้องไป
อะไร
ถ้าหมอดูไม่บอกก็ไม่ไปทีนี้ก็ไปขอน้ำมนต์เก้าวัด
อืม
แล้วก็ส่วนใหญ่พระอาจารย์พระก็ให้แบบตักเองหรือว่าจะมีน้ำมนต์ที่ขายก็หยอด20 บาทก็ไปก็แล้วก็แล้วไปไม่ได้ตั้งใจจะมาไหว้มาหรอก
อ่า ไม่ได้มีพิธีพระเพระพรหมไม่มี
ไม่เลย ไม่มีแล้วก็แล้ววันนั้นอะไปนั่งรอเขาไปนั่งรอพระมีพระอาจารย์คนหนึ่งคือเราก็ไม่ได้สุงสิงอะไรกับเขาไม่ได้รู้จักเขาแค่อยากมาเอาน้ำมนต์แล้วก็จะกลับบ้าน
อ่าอ่า อืม
แล้วทีเนี้ยเขาติดกิจกับ ลูกศิษย์เขาลูกศิษย์เขานั่นแหละเขาก็นั่งคุยกันแล้วก็นั่งรอแบบไอ้จิตเราก็ไม่ได้อยากจะมาอยู่แล้วเมื่อไหร่จะเสร็จเราจะได้ไปอย่างเงี้ยนะ
อืมเพราะเราก็ไม่ได้ว่างขนาดนั้นถูกไหมอืม
ค่ะใช่เออแล้วทีนี้พระก็บอกว่าเนี่ยจะมาเอาน้ำมนต์ทำไมมานั่งนี่ก่อนแล้วเขาก็เทศน์
อืม
เขาเนี่ยน้ำมนต์อ่ะ เอาไปก็เท่านั้นแหละถ้าเราไม่ได้ทำความดีเลยเราไม่ได้นั่งสมาธิเราไม่ได้สวดมนต์เลยมันก็เป็นพิธีกรรมหนึ่งที่เขาก็เทศน์เทศน์เทศน์แล้วก็อ๋อค่ะหลังจากนั้นเขาว่าเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ไปนั่งสวดมนต์นั่งสมาธิ
เออเออเออ อืม
ทำความดีกับพ่อแม่พระในบ้านแค่นั้นอะ
อืม
เท่านั้นแหละแล้วก็เออลองดู ลองสวดมนต์ดูนั่งสมาธิดูก็ดีนะ
จากไม่เคยเลย
ไม่เคยเลยมีพระองค์นั้นแหละบอกแต่พระอาจารย์ก็ไม่ได้ดังไม่ได้แก่ไม่ได้อะไรด้วยนะ นั่นแหละหลังจากนั้นมาเราก็เริ่มเข้าวัด ค่ะ
ชีวิตเปลี่ยนไหม
รู้สึกว่าดีขึ้นรู้สึกว่า mindset เราอะดีขึ้น แต่ไม่ได้เปลี่ยนแบบ คือชีวิตก็ไม่ได้โลดโผนอยู่แล้วค่ะไม่ได้ซื้อหวยเล่นหุ้นอะไรเงี้ยไม่ได้ขนาดนั้นชีวิตก็ปกติอยู่แล้วแต่ว่าแค่ความคิดเราเปลี่ยนจาก
อืม
จริงๆวันนี้รักนอนก็ได้ไง
อืม
แต่ทีเนี้ยก็ปกติก็ไม่ได้ตื่นเช้าค่ะตื่น9 โมง9 โมงครึ่งแต่วันนี้ตื่น7 โมง ก็ความคิดเราก็เปลี่ยนเนาะจริงๆแล้วเราก็นอนอยู่บ้านก็ได้เราจะตื่นมาทำไม
อืม
มันก็ไม่ได้ทำอะไร
สบาย ลำบากเนี่ยขับรถก็ไกลใช่ไหม
ใช
ต้อง
่
มานั่งนี่อากาศก็ร้อนอ่ะ เหนื่อยก็เหนื่อย
ขายของเราก็อยู่บ้านก็ได้เราก็ได้ตังค์อยู่แล้วใช่ไหมแล้วนี่มาก็ต้องปิดร้านอะไรเงี้ยมันก็แต่ก็ทำไมมีจิตที่อยากจะมา
อืม
แล้วก็รอตั้งแต่วันเมื่อไหร่จะสอง เมื่อไหร่จะวันที่สองของทุกเดือนนะแล้วที่ก็ทักมาโอเคหลานก็ไม่อยู่ด้วยมันก็พอดีแล้วก็โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาแต่เช้าเลยแล้วก็มาบอกอย่างนี้
<laughs> อาทิตย์ที่สองของเดือนเนี่ย อืม
อืม
ก็เลยเป็นเหตุของวันนี้
ใช่
เอาละเดี๋ยวทำให้เต็มที่เริ่มตั้งแต่งานแรกคือการทำความสะอาดพุทธรูปนะครับ
ค่ะ
พอที่เรามาที่ปิดอย่างเดียวไม่ทำอะไรเลยใช่ไหมเพราะเรา
ครั้งที่แล้วมาสายแล้ว
ไปทำข้างในเราไปทำความสะอาดข้างใน
บ่ายๆอ๋อค่ะ
มันถึงปิดทองเลยคราวนี้ไม่เอาละให้เริ่มตั้งแต่ ทำความสะอาดเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะให้ลงน้ำยาเองนะครับ ด้วยมือตัวเองเลยนี่เต็มเต็มเลย แล้วค่อยปิดทอง
แล้วก็ตื่นเต้นมากเลยนะเพราะว่าปกติไม่เข้าวัดแล้วก็ไม่มีเสื้อขาวๆไม่มีเลยอ่ะไม่มีชุดเรียบร้อยเลยอ่ะ
<laughs> อะไร ไม่มีชุดเรียบร้อยไหมเนี่ย
ก็ต้องไป ไปชุดไหนดีวะ
เพราะปกติเป็นคนเที่ยวไหมเที่ยวไหม
เด็กๆอ่ะ20ไปต้นกลางๆอย่างเงี้ยเที่ยวอยู่ค่ะแต่ว่าพอเริ่ม20ปลายๆ30ต้นๆอะไรเงี้ยก็เลยก็ไม่แล้วด้วยตามวัยด้วยอะไรด้วยค่ะ
อืม
มันก็เป็นเวลาที่เหมาะสม
อืมเพราะเราต้องมีงานด้วยมีงานการมีหลานต้องดูแล
ใช่ เราไม่ได้ ค่ะเราไม่ได้ว่างด้วย
คือไปเที่ยวใครจะไปส่งหลานใช่ไหม
อืมใช่ค่ะ ปกติก็นั่งเฝ้ามันเรียนพิเศษอะค่ะ
อืม ก็แถวบ้านใช่ไหม
เรียนพิเศษเหรอคะ
แถวบ้าน
ใช่ก็แถวบ้าน
ไม่เหนื่อยด้วยนะ
อืม มันดีนะคะมันทำให้เราแบบความคิดเราเปลี่ยน
อย่างเพิ่งทำครั้งที่สอง <laughs> ดูซิว่าจะไปได้สักกี่อาทิตย์หรือกี่เดือน
น้องก็คิดนะแล้วก็คิดนะแล้วก็วันที่สอง
<laughs> อืม
ของทุกเดือนเดือนหนึ่งมี12 เดือนก็แค่12 ครั้งต่อปีเอง
อืม
ไม่ได้เยอะอะไรเลยคิดแค่นี้
มันจะยากไหมนะ ที่เที่ยวเที่ยวทุกคืนได้สมัยก่อนใช่ไหมอันนี้แค่12 ครั้งเองลองดูลองดู เอาละครับปล่อยให้น้องเช็ดไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาคุยต่อเพราะถ้าอาจจะ คุยเก่งเหลือเกิน <laughs> ส่วนช่วงนี้ครับเราได้ทำการปิดทองไปเรียบร้อยแล้วครับ เฉพาะโซนนี้นะครับเฉพาะโซนนี้ยังมีอีกโซนอีกหลายโซนที่หลวงพ่อบอกว่า เอามาเตรียมไว้ให้เพื่อในการปิดทอง